สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดพามาส่องสื่อแดนอาทิตย์อุทัยกันบ้างดีกว่า ก็ไปส่องมาเจอหลายบทความอยู่เหมือนกันนะคะ ที่พูดถึงน้องลิส แล้วก็สาวๆ BLACKPINK ทั้ง 4 คน แต่ว่าเดี๋ยวยังไงเนี่ยจะพยายามทยอยแปลแล้วก็ทำคลิปออกมาให้ทุกคนรับฟังกันเรื่อยๆนะคะ โดยคลิปนี้นะคะทาง Elle Girl Japan เขาได้ลงบทความเอาไว้ในวันที่ 4 พฤศจิกายน เกี่ยวกับการแนะนำชุดในช่วงฤดูใบไม้ร่วง แล้วก็ฤดูหนาว โดยได้พูดถึงแฟชั่นไอคอนคนดังนะคะ LISA BLACKPINK ซึ่งเป็นแฟชั่นไอคอนที่สาวๆทั่วโลกโหยหา แล้วก็แต่งตัวได้เข้าเทรนด์สุดๆในทุกๆโอกาสตั้งแต่แฟชั่นสนามบินไปจนถึงการแต่งกายในชีวิตประจำวันค่ะ และสื่อนะคะยังชื่นชมอีกว่า LISA นั้นเก่งมากในการ mix and match การแต่งกายให้ดูเข้ากันได้ดีอีกด้วย ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีชุดไหนบ้างที่น้องลิสใส่ แล้วทาง Elle Girl Japan เขาชื่นชอบ แล้วก็เอามาบอกแนะนำต่อค่ะ มาดูกันที่ชุดแรกเลยนะคะ แต่งแต้มสีพาสเทลหวานๆด้วยกระโปรงยีนสั้น เสื้อขนสัตว์แบบสบายๆสไตล์ LISA คือเสื้อโค้ทขนสัตว์ที่สวยงามกับกางเกงเดนิม แล้วก็มัดผมมวยหยาบสำหรับลุคลำลอง ซึ่งเข้าคู่กันกับกระเป๋าถือสีแดงของ Chanel ด้วยคาร์ดิแกนตัวยาวที่มีลวดลายนอร์ดิกทั้งตัว แล้วก็สีสันสุดป๊อปจาก Celine จับคู่กับไอเทมสไตล์มินิมอลเช่นเสื้อด้านในสีนูดเพื่อเสริมเสื้อคลุมคาร์ดิแกนให้ดูโดดเด่นเป็นพิเศษ แฟชั่นสนามบิน LISA คือสไตล์เบสิกสุดๆของเสื้อคลุมยาวสีดำ กางเกงยีนสกินนี่ แล้วก็รองเท้าผ้าใบสีขาว กับกระเป๋าบาลองเซกาสีดำ ที่มีโลโก้สีสันสดใส ช่วยเสริมการแต่งตัวของคุณให้ดูโดดเด่นขึ้น เสื้อสเวตเตอร์สีขาวเรียบง่าย จับคู่กับกระเป๋า Celine โทนสีน้ำตาล สวมเสื้อหนาวสเวตเตอร์พร้อมเลือกกางเกงท่อนล่างที่มีเอวสูง ทับด้านในไว้ LISA ปารีสสไตล์ชุดนี้ปรากฏตัวที่สนามบินในปารีส ด้วยยีนสกินนี่ยาวถึงข้อเท้าแล้วก็รองเท้าไม่มีส้น ใส่ไอเทม Celine ตั้งแต่เสื้อเดนิมรองเท้าไปจนถึงกระเป๋า เสื้อเชิ้ตลายดอกแล้วก็เดรสถักจากแบรนด์ปราด้ามาเป็นชั้นๆ กระเป๋าและรองเท้าเข้าชุดกันในลุคลูกคุณหนูสุดน่ารัก เสื้อครอปคาร์ดิแกนลายสกอตติดกระดุมทุกเม็ด และโชว์หน้าท้องของคุณให้ดูทันสมัย อวดผิวของคุณด้วยสเวตเตอร์แบบมีแขน แม้ว่าจะมีการเปิดด้านหน้า แต่ก็ให้ความรู้สึกที่ดีด้วยการสวมเสื้อกล้ามสีขาวแบบผู้ชายไว้ด้านใน แฟชั่นสนามบินโดยเลือกเสื้อคลุมขนแกะที่สบายด้วยแบรนด์หลุยส์วิตตอง สำหรับเสื้อคลุมลายสกอตด้านนอกที่มีขนาดใหญ่ ให้เลือกเสื้อรัดรูปและตัวสั้นเพื่อโชว์ผิวที่สวยงาม ซึ่ง LISA เก่งมากในการ mix and match ชุดให้เข้ากัน LISA กับคอลเลกชันของ Celine อวดสไตล์หล่อ ด้วยแจ็คเก็ตไม่มีปกและเดนิมในรองเท้าบูทสีดำอันนี้ก็คือชุดที่ทาง Elle เขาได้เอามาลงในบทความนี้เอาไว้นะคะ แต่เอาจริงแอดว่าน้องใส่อะไรก็สวยก็เท่ทุกชุดเลยนะคะทุกคน ถ้าใครติดตามน้องทาง IG อยู่ก็จะเห็นว่าทุกครั้งที่โพสแต่ละชุด แหม่มันดูดีเข้าคู่กันไปหมดนะคะ แล้วก็ด้วยความที่รูปร่างแล้วก็สัดส่วนน้องดีมากๆ แล้วผิวน้องก็เนียนด้วย ก็เลยยิ่งทำให้น้องจะใส่ลุคไหน ไม่ว่าจะเป็นลุคเท่ลุคหวานลุคเปรี้ยว หรือว่าจะเป็นแบบสไตล์เจ้าหญิงลูกคุณหนูอะไรอย่างเงี้ย มันก็ดูดีไปหมดนะ ยังไงใครเห็นด้วยแล้วก็ชอบชุดไหนเนี่ย พิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้หากแปลผิดพลาดประการใดไป แอดต้องขออภัยทุกคนด้วยนะ แล้วก็ขอเอาเนื้อหามาฝากเอาไว้เพียงเท่านี้ค่ะ